สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับฝนหยุดตกใหม่ๆเดี๋ยวเรามาดูสิงห์สายจมครับ อันนี้ จมจริงๆถ้าไม่จมก็ลื่น บ่อของเราก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ไม่จมอ่ะ ขึ้นไม่ได้แน่นอนไหม <laughs> คันนี้ขี้โมครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ ดินแบบนี้เราเอาไปทำทางนี่สบายๆเลยครับ ว่าเจาะได้ลึก อันนี้ว่าจะเจาะลงไปอีกประมาณ สองเมตรกว่าเอาให้ลึกสุดครับเพราะว่าเขาจะปลูก ทุเรียน เอาน้ำเก็บ เพื่อทำการเกษตรทุเรียนครับ <laughs> จะโละต้นยางออกนะ เห็นไหมหนึ่งต้นละตรงเนี้ย เริ่มเกิดขึ้นแล้วครับหนึ่งต้น อ่ะ ไม่ต้องดันตูดเด้อ ไม่ต้องดัน <laughs> รถรถผมมันแรง อ้าว มา อะไรวะ เอ้ยมาเขาดันตูดให้แล้ว <laughs> โอ้สิงสายจมครับ สบายสบายชิวๆครับ ทางแบบนี้ ดินก็อาจจะเป็นหินเล็กน้อย เราต้องเอาไปทำทางด้วยครับ โอ้ดูมันไปครับ ขนาดวิ่งในป่ายางนี่นี่ ว่าสายจวดจริงเลยเว้ย เมื่อวานสายแตกครับ <laughs> สายมันกรอบ มันก็จะเริ่มแตก อ่าทีละเส้นทีละเส้นนะเพราะมันกรอบเยอะแล้วครับ ก็เปลี่ยนใหม่ก็เริ่มเป็นใหม่หมดแล้ว แต่กว่าจะแตกเราก็เราให้มันแตกแล้วเราไม่เปลี่ยนใหม่ แตกตอนไหนเราก็เปลี่ยนตอนนั้นครับ เรามีดัม Green มาหนึ่งคันครับ วิ่งในป่ายางเลยนะ นิคมทีมครับ สายลั่น มาขอแจมด้วยครับ ร็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้าแรงครับ หัวนอก กระจกไฟฟ้า เขาก็จะแต่งรถประมาณนี้ครับ ตระกูลนี้จะแพ้ดินทรายครับ <laughs> เขาจะแต่งท่อแบบชนิดที่ลั่นนะ ลั่นลั่น ก็ ช่างโมดครับ วาล์วสปริงโตเฮ้ย <laughs> ก็แต่งประมาณนี้แหละ ใส่ไฟ ใส่อะไรให้มันเยอะๆหน่อย จะได้มองเห็นทาง บางฝุ่นก็จะกุดๆนะข้างหน้ากับข้างหลังไม่ลากพื้นดี ไม่ปัดฝุ่นครับ กันฝุ่นสั้นเราก็เรียกว่ากันฝุ่นกุดๆครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะขึ้นไหวไหม เมื่อกี้สิงห์สายจมก็ขึ้นไหวแล้วครับ คันนี้น่าจะ น่าจะโอเคครับ เราเอาดินแบบนี้ไปก่อนครับ พรุ่งนี้เราค่อยเอาดินหินไปทำทางครับ รถไถทำงานง่ายครับ เราออกงานได้สองวันแล้วครับ เมื่อวานก็หนึ่งวัน อันนี้ อันนี้วันที่สอง คนขับก็ คนเดิมครับ จันก๊อป ก๊อปสองนะ ก๊อปหนึ่งเขา ไม่ได้อยู่แล้วครับ เขาไปขับให้เจ้าอื่น ก็วนเวียนสลับกันไปครับ แล้วแต่ ใครมาสมัครเราก็รับ ถ้าไม่มีคนขับ มาทดลองงานดูได้ ค่าแรงก็ เราจะจ้างเหมือนคนอื่นแหละ อ้าว ดันแบบนี้เลยครับ แปรดแปรด แปรดแปรดไป ใส่ดินประมาณนี้ครับ ไม่ไม่ใส่เยอะเท่าไหร่ พอดูได้ครับ เพราะว่าหน้าฝนมัน หาดินยาก อัตคัดขัดสนถือว่าเยอะแล้วแหละ